เอาเลยครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่น map นี้กันนะครับเนี่ยอันนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าพวกกู้ภัยอะไรก็ไม่รู้อะตรงตำรวจนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูว่า map นี้จะเป็นยังไงครับใครที่เล่นนะครับผมคอมเมนต์หน่อยนะว่าเคยเล่นแล้วแต่เพราะว่าผมเล่นไม่เป็นฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวไป let's go เอาแล้วครับตอนนี้ผมโดนอะไรไม่รู้ว่าโดนจับได้ไงอะเอาละตอนนี้อยู่ดีผมก็โดนจับได้ไงครับเนี่ย เฮ้ยแค่ผมแบบว่าเข้ามาในเหตุการณ์เฉยๆอะผมยังไม่รู้เรื่องเลยอะทุกคน ตอนนี้ผมโดนตำรวจจับนะครับ1 ดาวเฮ้ยเราติดดาวได้ไงอะ <laughs> What the แล้วผมติดดาวนะครับไปดูว่าในแมปนี้นะครับเราจะโดนอะไร โอเคตอนนี้คือผมโดนละไม่รู้ว่าโดนอะไรเอ้าอะไรอะโดนล้มเฉยเลย อะไรอะ นี่ไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรนะครับทุกคนตอนนี้ผมติดดาวด้วยนะครับนะเรียบร้อยไปหนีตำรวจสิครับน้องๆรออะไร ไป ไปครับ <laughs> หนีตำรวจกัน ไป ไปครับน้องๆ <laughs> ตอนนี้คือผมเป็นอะไรไม่รู้ว่าหนีตำรวจอยู่ทุกคน ไป ลงดิฮัลโหลลงดิ ไม่ลงอ่ะทุกคนทำไมไม่ลงอ่ะ เฮ้ยหนีด้วยไปด้วย <laughs> โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมหนีตำรวจนะฮะในแมปนี้ ก็ไป <laughs> ตอนนี้ตำรวจแม่งอันนี้เราเว้ยทุกคนจะยิงมันจะยิง มันบอกว่าไปเฮ้ยเฮ้ยยิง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  <laughs> ผมขึ้นรถใครมาก็ไม่รู้อะอะไรอะไร โอ้โหแมปนี้คือผมว่าจะมาเป็นกู้ภัยอ่ะเห็นในแบบหน้าปกแมปอ่ะจะมาเป็นกู้ภัยอ่ะตอนนี้โดนตำรวจจับเฉยเลยฮะ Thank you thank you thank you very much เฮ้ยเฮ้ยมา เนื้อ <laughs> กูโดนตำรวจจับแล้วน้องๆไป ด้วย <laughs> ไปเพื่อนหนี ตอนนี้ผมโดนตำรวจไล่จับนะครับผม <laughs> อะไรครับเนี่ยเฮ้ยมันมาแล้วไปดิ เฮ้ยกำลัง reset ตัวละครโอเคครับตอนนี้รู้สึกว่ามีรถไฟไหม้ครับรถตำรวจไฟไหม้นะทุกคน เนี่ยใช่ปะรถตำรวจไฟไหม้มันทำรถไฟไหม้ ตำรวจเวรนะทุกคนแบบว่าทำรถไฟไหม้ฮะอะไรวะตำรวจยิงประชาชนได้เหรอฮัลโหล ตำรวจยิงประชาชนได้เหรอเนี่ย ตำรวจอะไรกันน่ะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมทุกคน นี่ฮะตอนนี้ทำไมผมกระโดดไม่ได้วะ เติม stamina อ๋อผม ใช้ stamina หมดแล้วมาเดี๋ยวเรามาเรียกรถกันแทนน้องๆมาซื้อไปเลย อ้าวต้องการ game pass อะไรครับเนี่ย โอเคผมขอเรียกยานพาหนะก่อนนี่มาแล้วไปทุกคนตอนนี้เรามีรถแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตำรวจทำไมในเมืองนี้วุ่นวายมากๆฮะ ชนแม่ง ชนแม่งเลย ผมอยากเป็นตำรวจอะตอนนี้ผมไม่รู้ต้องทำยังไงฮะเอาเขาไปเอาปืนมาจากไหนกันวะ นี่ครับตอนนี้คือแบบว่าวิทุกคนตอนนี้มีรถกู้ภัยมาด้วยนะครับ ใช้ไงอะผมอยากเป็นแบบกู้ภัยอะ ไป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  let's go let's go <laughs> กูขึ้นแบบมั่วบ้านงานหมดอะตอนนี้ทุกคนเนี่ยอันนี้มีรถกู้ภัยด้วยนะครับ มันใช้ยังไงอะหรือว่าเรายังไม่มีสิทธิ์นะครับน่าจะใช่นะทุกคน นี่ฮะแบบว่ารถเต็มเลยฮะทุกคนรถตำรวจนะครับไม่รู้ว่าทำอะไร ก็คือเราไม่สามารถแบบว่าลักรถคนอื่นได้นะทุกคนเราต้องแบบว่า ขึ้นรถตัวเองนะฮะรถคนอื่นเรานั่งได้อย่างเดียวนะทุกคน เนี่ยตอนนี้แบบว่าเราก่อความวุ่นวายในเมืองนี้มากเลยอะทุกคน นะฮะผมไม่รู้ว่าแบบนี้เราจะต้องไปแบบเป็นตำรวจยังไงอะผมแบบว่าอยากมีอาชีพอะทุกคน เราต้องเป็นตำรวจยังไงวันนี้ฮัลโหล อุ้ยดูดิ นี่รถดับเพลิง รถดับเพลิง ดูฮะทุกคนอันนี้คือรถดับเพลิงแบบว่าโคตรสูงสูงจัดๆเดี๋ยวเราเป็นกู้ภัยกันเลย มา ไปครับน้องๆตอนนี้เราอยู่บนยอด <laughs> เฮ้ยตอนนี้ผมแบบอยู่บนยอดนะครับผมจะไปเป็นกู้ภัยอ่ะโอ้ยังโหดอ่ะยังสูงอะครับน้องๆโคตรเฟี้ยวตอนนี้เราแบบว่ารถตำรวจแบบเต็มข้างล่างพื้นเลยฮะมาทุกคน เราจะโดดฆ่าตัวตาย <laughs> จะกระโดดกัน มาครับผมทุกคนพร้อมยังเราจะแบบว่ากระโดดสู่ ความอันไกลโพ้นนะฮะตอนนี้แบบว่าดับเพลิงกำลังมามันจะต่อบันไดหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะน้องๆครับทุกคนพร้อมโดดหรือยังฮะโอ้โห แล้วล่วงตายเรียบร้อยครับตอนนี้เราทำกู้ภัยตายไปหนึ่งตัวโอเคครับผมรู้แล้วถ้าผมโดดแม่งตายแน่นอนนะทุกคนเราแบบไม่กล้าจริงๆโอเคตอนนี้นะครับผมก็เฮ้ยมันรถเท่จัด รู้สึกว่าแบบว่าเมืองนี้แบบโคตรวุ่นวายฮะรถตำรวจก็จะพังนะฮะ อะไรครับเนี่ยเฮ้ยดูดิเขายิงอะไรก็ไม่รู้ฮะทำไมเขายิงกันเองอ่ะ วันนี้เป็นมาเฟียหรือเปล่าแบบว่าเป็นโจรหรือเปล่าทุกคนไม่แน่ใจฮะ เนี่ยตอนนี้มาดูดิทุกคนก็แบบว่าเขายิงกันนะฮะ ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรกันนะทุกคนดูดิตำรวจแบบว่า โคตรเซียนนะลูกซองอ่ะทุกคนดูดิ ดูดิแม่งยิงอะไรก็ไม่รู้ เอายิงกูดิเอาดิเอาดิยิงดิเอาดิยิงดิ โอ้เป็นตำรวจอะไรวะเนี่ยโหล เฮ้ยแม่งยิงตำรวจยิงตำรวจยิงคนได้ด้วยเหรอ เฮ้ยตังล่วง เก็บตังเก็บได้ปะวะ ทุกคนเก็บได้ปะ ตังล่วงอ่ะเฮ้ย แม่งเอ้ยเก็บตังไม่ได้เหรอเนี่ย ดูดิทุกคนแบบว่ามันยิงกันละนาวเลยเว้ยรู้สึกน่าจะเป็นตำรวจกับโจรนะทุกคนหรือว่ามันยิงด้วยกันได้อ่ะอันนี้ไม่แน่ใจฮะ ตอนนี้แบบว่าเหมือนเมืองแบบเกิดจลาจลนะทุกคนดูดิแบบว่าโคตรวุ่นวายเลยฮะ นี่ไฟก็ไหม้ไปแล้ว อ้าว โอ้ตำรวจลุม ตอนนี้ผมโดนตำรวจลุมครับน้องๆโอ้โหฝนตกด้วย เรียบร้อยตอนนี้เรา โดนตำรวจลุมเรียบร้อยฮะอ้าวเราเป็นนักโทษไปแล้ว ตอนนี้เราติดคุกนะฮะทุกคนอะไรกันครับเนี่ยเราต้องรอนานกันแค่ไหนประตูขังจะเปิดภายใน37นาทีนี่ครับ เวลาจำคุก อันนี้คือแบบผมแบบว่า ติดคุกเป็นอะไรเป็นที่เรียบร้อยฮะจากนอนนะนอนพักผ่อนได้ไหม อะไรกันเนี่ยคือแบบว่ากินนอนในโถส้วมนี้เลย เนี่ยเราติดประมาณ20กว่าวินะทุกคน โหตะกี้แบบว่าตำรวจแบบรุมจับกัน 3-4 คนนะแบบเราแบบโหดเกินเลยครับผม โหดจัดๆอ๋อเวลาจำคุกเหลืออีก20กว่านาทีเหมือนกันนะทุกคน What the hell วันนี้เรามีแบบว่า แอนิเมชันด้วยนะฮะตอนนี้เราก็นั่งดอไปเลย โอเคตอนนี้เราออกจากคุกมาแล้วเรียบร้อยฮะทุกคนตังเราอยู่เหมือนเดิมโอเคเรายังไม่มีอะไรแบบว่าโดนยึดนะฮะ โอเคตอนนี้ผมแบบว่าอยากเป็นพนักงานอะไรสักอย่างนะครับไม่รู้ว่าเราต้องไปสมัครที่ไหนนะทุกคนตอนนี้มีที่สมัครงานเปล่านี่เปล่าวะ หมวดยานยนต์นี่คืออะไรครับเนี่ยลงทะเบียนรถ เอาได้วันนี้อะไรไม่รู้เหมือนกันฮะ เฮ้ยรถคันนี้เท่จัดอะทุกคนผมว่าซื้อดีกว่านะ นี่ครับเอาซื้อได้ปะวะ ฮ่าฮ่าตอนนี้เรามีรถขับแล้วโอ้โหรถแบบว่าโคตรเท่นะครับน้องๆนี่โอ้โหอย่างเฟี้ยวน่าจะเป็นคาเมโลหรือเปล่าดีไม่แน่ใจเนี่ย ดูอย่างเฟี้ยวอ่ะดูดิโอ้โห ไปทุกคนเอ้ยอันนี้หน่วยงานดับเพลิงหรือเปล่า นี่ไงเพราะว่าเราจะต้องมาสมัครงานแถวนี้หรือเปล่าครับมาตอนนี้เราเข้ามาในออฟฟิศแล้วนะครับ เราจะสมัครงานตรงไหนวะ มันมีที่สมัครงานหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ผมเข้ามาในอันนี้แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าสมัครตรงไหนวะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันจริงๆเนี่ยทุกคนก็ใครที่รู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับที่ตรงนี้หรือเปล่าใช่ผมไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีแบบว่าให้เราเป็นพนักงานเลยเนี่ย สถานีที่หนึ่งไงแล้วสมัครงานตรงไหนครับเนี่ยให้ตายเถอะแล้วเราเดี๋ยวจะไปสมัครงานยังไงครับเนี่ย โหยไปผมไปด้วยไปโอเคครับผมทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าแมปนี้มันแบบว่าไปหาแบบ อันนี้ยังไงครับผมแบบอยากเป็นตำรวจหรือว่ากู้ภัยนะไม่รู้ว่าต้องไปสมัครที่ไหนนะแบบแมปมันใหญ่จัดนะทุกคนก็ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้นะทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ดีครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านี้บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ